กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พาพี่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับน้องฝนเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนก็มาได้ครับผมเลขเข้าว่าสันไปโคราชนี่เลขเข้าดีดีโอ้ยน้องจันเจ้าไปบอกข้าเจ้าอีหยังก่อ
แปดเก้า
แปดเก้าอื
ค่ะ
ม
ก็ถูก
แต่ว่าก็บอกอยู่ดอกบอกบอกอยู่ว่าให้เพิ่นโทรกลับเด้อกับเพิ่นมาแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะมาก็มันเพิ่นก็มาบ่สบายครับผมมาได้ยินข่าวแต่แม่หนอว่าบ่สบายเป็นไข้ทั้งแม่ทั้งลูกว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยเป็นว่าบ่ได้โทรหากัน แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเลขเข้าบ่
แม่นค่ะ เลขเข้า
บอกเขาเจ้าอยู่บ่ไปโคราช
คะ
ไปมันเข้าตั้งแต่บอกเขาเจ้าอยู่โคราชหรือมาเข้ามาฝันได้อยู่พี่
บ่มาฝันได้อยู่พี้
บ่มาฝันได้อยู่อุบลพี่
แม่น แต่ แต่ แต่เพิ่นไปบอกเขานั่นน่ะ เขา เขา เขาถามเพิ่น เพิ่นก็บอกเขาแปดเก้าตัวเดียวเลย
โอ้น้องจะเจ้าไปบอกแปดเก้า
แม่นค่ะ หนูก็ถูกอยู่ ถูกห้าสิบบาท เพิ่นก็ เขาก็พากันถูกผู้ละร้อย
อืม วันนี้มาอุบลมาได้ตัวใดมาได้อันสี่ห้าบ่
ฝัน ได้สี่ห้ากับเจ็ดสามเลย
ฝันว่าจังไหนเอาบอก เอฟ ซี ฟังเนี่ย
ฝัน ฝันว่าเครียดให้อีแม่พัง พังเรือนพังซาน ฟันกกกล้วย ม้างเรือนเลาเบิด บัดนี้เลยว่าสงสัยสิออกบ้านเลขที่ บ้านเลขที่น่ะเจ็ดสาม
ฝันให้แม่น้อนี่โอ้อันเครียดให้แม่น้อนี่
แม่น แม่นพังเรือนพังซานเลา
อ๋อ
โอ้ สงสัยสิออกเจ็ดสิบสาม อีพ่อก็เลยร้าย พ่อเลา ผัวเลาน่ะที่เลาตายนี่
อ๋อ
ก็สิว่าอันนั้นบ่ อายุตอนเลาเสียนั่นเลาอายุสี่สิบห้าปี
อืม
ตรงกับอายุเลาพอดี
อ๋ออายุสี่สิบห้าปีตอนเพิ่นเสียชีวิต
แม่น แม่น
บ้านเลขที่ก็
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสาม
สามสิบเจ็ด เจ็ดสิบสามสามสิบเจ็ด
แม่น
อ๋อ
ก็ถูกเทิงบนเทิงล่าง
เนาะ
<laughs>
เอาเอาตอนนั้นคือว่าล่ะมันก็เป็น
เอออะไรลูก
เหตุสุดวิสัยเนาะเฮามามันก็ช่วงนั้นก็แห้งฝนตกดีเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็ไข้นำ
มันฝนตกหลายบัดนี้มันก็เลยเป็นไข้เป็นหนาวครับผมคือว่าล่ะคันบ่สบายในตัวตนก็แม่นโทรมากับไผก็บ่อยากบอกได้เนาะ
ไข้เป็นหนาว ค่ะ
<laughs> งวดนี้ฝันว่าจังไดน้องฝนงวดนี้นะ
ฝันว่า <coughs> เมือบ้าน ไป ไป ไปเล่นสงกรานต์ ไปเล่นสงกรานต์อยู่บ้าน บัดนี้ เขา เขา เขาแห่เข้าไปในบ้าน เขาแห่ต้นเงิน แห่ต้นเงิน บัดนี้คน คนมีเงินนั่น เขา เขา เขาจัดงานผ้าป่า จัด จัดงานผ้าป่า เหี้ย
อ๋อ
จัดงานผ้าป่า บัดนี้เพิ่น เพิ่นแห่ต้นเงิน หนูก็ถือ ถือต้นเงินไป ถือต้นเงินไปก็ไปแห่นำเพิ่น แต่งตัวงามงาม บัดนี้ไปแห่นั่นก็ไปแห่นำคน เพิ่น เพิ่นเสียชีวิตแล้วเดะ
คนตาย
แม่น เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นจัด
อ๋อ
เพิ่นจัดงานน่ะ เพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นแต่ง เพิ่นก็แต่งตัวงามงาม บัดนี้ ก็วนวนสามเทื่อ บัดนี้ดอกไม้มีดอกไม้สีแดงน่ะจะแม่นงามงามสองคู่หนึ่ง อยากถือนำเขาเพิ่นก็ให้ถือ
เอาฝนนั่นอยากถือแล้วเพิ่น
เสียบ เสียบเออเพิ่นก็ให้ถือแล้วก็เสียบเงินนำ
อืม
บัดนี้ เขาก็ถือแบบคล้ายๆแบบว่าถือหั้นถือนี่จักมันถือหยังแล้วถือของเข้าวัดน่ะนะแต่มันไม่ได้เป็นวัดเดะเขาแห่อยู่อยู่บ้านเขา
อืม
สามสามรอบ แห่อยู่อยู่หั้นละสามรอบ
เออ
บัดนี้ บัดนี้ปึ๊บ ก็คือคือเหมือนเฮาเนี่ยเฮาฝันแต่ความความนั่นคือคือเฮาบ่ได้ฝันเดะหนูก็ไปนั่งเว้าคนตาย
ก็ยังเป็นเรื่องจริงนี่
เออแต่แต่หนูนั่นไปเว้านำคนตายเดะถามหนูถามคนตายว่า อันหนูฝันจั่งซั้นจั่งซี้นะฝันว่าหนูนั่นฝันว่าหนูนั่น
อืม
ไปอันเฮ็ดอันแห่ต้นเงินนำเจ้าหนูอยากรู้ว่าโกดังอันที่ที่เพิ่นจัดงานนั่นบ้านบ้านเพิ่นน่ะที่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่นบ้านเลขที่หยัง คนตายนั่นก็เลยชี้ชี้ชี้โกดังให้เบิ่ง
อืม สี่ใส่ทะเบียนเลยโอ้ใส่บ้านเลขที่เลย
ไอ้ แม่นเพิ่นชี้ทะเบียนใส่บ้านเลขที่ให้นั่นเลขเก้าเก้าสามโต
เก้าเก้าเก้า
เออแต่หนูบ่บอกไผเด้หนูเพิ่งมาบอกเจ้านี่หนูย้านเลขเคลื่อนแต่รู้สึกว่า ความรู้สึกหนูว่าคันหนูฝันใกล้สิแจ้งหนูหนูสิฝันแม่น
อืม
ความรู้สึกหนูนะแต่หนูบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังนะแต่ แต่แต่หนูเว้านั่นเว้ากับผีนั่น เพิ่นก็เลยชี้บอกหนูนั่นน่ะบ้านเลขที่ตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
หนูก็เว้าคือจั่งเฮาเฮาเว้าให้กันฟังนี่ล่ะในความฝันนี่ล่ะแต่หนูเว้าหนูนั่นนั่งเว้ากับผีบัดนี้
เออ
อืม ก็เลยเว้ากับผีอั่น แต่ไม่รู้ว่าอายุอายุเราน่ะอายุ เออหนูหนูหนูโทรไปถามอยู่แต่แต่มันก็ออกแล้วเพิ่นอายุอายุเพิ่นตายน่ะอายุเพิ่นสี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าปี
แม่นอายุเพิ่นอายุผู้ตายน่ะสี่สิบห้าปีแต่ก็บ่แน่ได้อาจจะออกห้าสี่ได้บัดนี้
ออกจะมาหาซีสิก็ได้
ไม่แน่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 
อืมแต่บ้านเลขที่นั่นเก้าเก้าเก้า
บ้านเลข บ้านเลขที่นั่นผีบอกกันเก้าเก้าเก้าแต่ที่แท้มันบ่แม่น บ้านเลขที่ตัวจริงน่ะมันหกสี่เจ็ดทับห้า
หก
สี่เจ็ดทับห้า
สี่เจ็ดทับห้า
แม่น หกสี่เจ็ดทับห้าบ้านบ้านเลขที่ของเขาน่ะแต่ผีน่ะบอกบอกหนูว่าโกดังน่ะมันมีแล้วให้หนูน่ะแนมเบิ่งหนูเห็นเป็นเก้าสามตัว
อืม
เลขเก้าสามตัวเลย
แนวนี้เขาสิตัดเอาแนวใดเอาตัดเอาบ้านเลขที่บ่เก้าเก้าเก้ามันแม่นอยู่บ่ <laughs> ที่ออกวัดอันที่บ่
จากหนูก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้ แต่เพิ่นเพิ่นชี้ให้หนูเบิ่งนั่นเป็นเลขเก้าเก้าเก้าอู้หนูว่าทำไมเลขืงามแท้แต่มันสิออกบ่
อ ม
ความคิดหนูนะ
เออ
แต่หนูเห็น
อ๋อ
เราชี้ให้หนูเบิ่งเลย
สี่ให้เบิ่งเลยเก้าเก้าเก้าแต่ว่าหัน
อืม แม่นเก้าเก้าเก้าแต่บ้านเลขที่นั่น
แต่บ้านเลขที่จริง
ไม่เอาลูก
หก
นี่นี่เขียนนี่
สี่เจ็ดทับห้าอืม
แม่นหกสี่เจ็ดทับห้าบ้านเลขที่เราน่ะ
มันสิบ่เก้าเก้าเก้ามันสิบ่เป็นศูนย์เก้าบ่คนตายกับศูนย์
ก็บ่แน่เด้ค่ะ
หรือสิเป็นเก้าเก้าศูนย์จังซี่บ่ศูนย์ศูนย์เก้าจังซี่บ่ฮะ
แต่แต่หนูหนูเห็นนั่นเป็นเก้าสามตัวแต่หนูมักอยู่เก้าหกเก้าก็ก็งามเด้
หกเก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
อ๋อมันก็ออกไปแล้วเนาะหกเก้าหก
อู้แต่ก็บ่แน่เด้
เก้าหก
แต่ก็บ่แน่เด้ค่ะ
เดี๋ยวก็พอเนี่ยแม่นว่า
ใช่ใช่มันบ่แน่บ่นอน
มันไป ไปแล้วก็กลับมาได้ได้เนาะ
แม่นไปมันก็กลับบ่ได้คือกัน
ระหว่างเก้าหกเก้าหรือว่าเก้าเก้าเก้านี่กับอันหกสี่เจ็ดเนี่ยน้องฝนมักเลขชุดใดหลายกว่ากัน
หนูมักชุดเก่าเก่าเก่านี่แหล้วเพราะว่าผีบอกเนาะ
ว่าว่า อ๋อ
แล้วชี้บอกเลยเด้
เห็นเห็นเป็นบ้านเลขที่เลยเป็นป้ายบ้านเลขที่เลย
แม่นเป็นป้ายเลยได้เก้าเก้าเก้าหนูว่าเลขเพิ่นคืองามแต่หนูบ่ได้บอกไผได้นี่หนูหนูถามหนูถามแต่ว่าหนูถามแต่ว่าหนูโทรไปกับบ้านถามว่าอายุอายุเราหลายปานใดนะเขาก็บอกว่าสี่สิบห้าปีบ้านเลขที่น่ะหกสี่หกสี่ห้าทับห้า
เออ อื
เอ้ยไม่ใช่หกสี่เจ็ดทับห้า
ม หกสี่เจ็ด
ทับห้า
ทับห้า
แมนหกสี่เจ็ดทับห้า
อืมตัดจากไหนตัดหกสี่เจ็ดบ่ตัดสี่เจ็ดห้าบ่
แต่
ตุ๊กตาหน่อยครับผมวนสายวนหัวอยู่นี่
แต่ความหนูมากนะหนู เก้าเก้าเก้าก็งามหรือเก้าหกเก้าก็งามเด้เก้าหกเก้าก็งาม
เอาเอามือใส่เลยเก้าหกเก้าไอ้สี่บ่
เออเก้าหกเก้าก็งาม
เก้าหกเก้าแต่ว่าหันหกสี่เจ็ดทับห้า
บ้านเลขที่ของคนตาย
ถ้าตัดสามตัวมันก็เป็นหกสี่เจ็ดบ่สั่นกับเจ็ดอันสี่เจ็ดห้าอย่างสี่ล่ะครับผมเนาะ
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นในลักษณะนี้ล่ะ
แต่อายุผู้ตายน่ะสี่สิบห้าปี
อ๋ออยู่พ้นสี่สิบห้าปี
แม่น
อืมเอากำลังวุ่นวายครับผมกำลังวุ่นวาย
อ่านี่อ่าอ่านี่อ่าอ่าอ่านี่เขียนอ่านอนเขียนอ่านี่นอนเขียนนี่นี่นี่
กำลังดื้อเนาะครับผมเนาะกำลังดื้อเอาเดี๋ยวพอเที่ยวเดี๋ยวจะปิดคลิปให้พี่น้องเดี๋ยวให้น้องฝนไปก้นยกอันนี้ให้เนาะเดี๋ยวน้องกำลังกวนอยู่ท่านผู้ชมนี่เด้อครับผมไผมากำลังแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับผมตัวเลขของน้องฝนเนาะไปฝันอยู่โคราชครับผมพอฝันอยู่บนเนาะแต่ว่าเกี่ยวกับอยู่ทั้งโคราช
แม่นแม่น แม่นค่ะแม่น
เกี่ยวกับอยู่ทั้งบ้านเพิ่นทั้งโคราช
แม่น
มีคนคนหนึ่งที่ขึ้นหูจักกันเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วคล้ายๆว่าเพิ่นเฮ็ดกฐินจังซี่บ่
แม่น
เฮ็ดกฐินแห่อ้อมวัดเนาะ
แม่นแต่ไม่ได้แห่วัดได้แห่บ้านเรา
บัดนี้น้องฝนไปนั่ง โอ้แห่ในบ้านเพิ่น
แห่ในเรือนเราตีสามรอบพู้นบ่ได้แห่อยู่วัด
โอ้แห่อ้อมบ้านเพิ่นสามรอบ
แม่น
บัดนี้น้องฝนก็เลยไปนั่งคุยน้ำเพิ่นไปถามบ้านเด็กทีเพิ่น
แม่นก็
เพิ่นบอก
คือคือเราฝันแล้วเนาะคือจั่งเราไปไปเว้าคนธรรมดาน่ะแต่ที่แท้แล้วเลานั่นเสียแล้ว
ครับ
ก็เลยถามเลาว่าบ้านเลขที่อิหยังถามเลาน่ะนะ
อ่า ก็ปรากฏว่าเพิ่นบอกมาเป็นเก้าเก้าเก้าทั้งบอกทั้งเห็นล่ะครับผม
แม่น ค่ะ
น้องฝนก็ว่าเห็นนำเป็นป้ายเลยเก้าเก้าเก้าแต่บ้านเลขที่อีหลีเพิ่นนั่น
เห็น
หก
หก
สี่เจ็ดทับห้าถ้าจะตัดทำตัวจากบ้านเลขที่จริงๆนี่ก็ตัดหกสี่เจ็ดกับสี่เจ็ดหายสิเนาะครับผมเนาะอายุเพิ่นสี่สิบห้าปีมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อเพราะว่าน้องฝนเองก็ว่าบ่แน่เด้อาจจะเป็นเก้าหกเก้าจังซี่ก็ได้แม่นบ่
สี่ ทับห้า ค่ะ บ่แน่ เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกอันเดียวกันเดะ
อืมอาจารย์หัวเป็นจังซั่นก็ได้
แม่น
งวดก่อนงวดน่ะมันออกหกเก้าหกเนาะงวดนี้อาจจะเป็นเก้าหกเก้าจังซี่ก็ได้
ค่ะ บ่แน่
น้องฝนว่า
ค่ะ
แต่แอดมินเฮาก็เขียนให้ตามตรงล่ะครับผมเก้าเก้าเก้าเนาะไผมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงยังมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลแต่ว่าแนวทางของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมไผมักก็แคปหน้าจอไปเบิ่งบ่มักก็แคปไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะพาใกล้ๆมือมามันบ่แน่ได้อาจจะตรงกับตัวเลขของครูบาอาจารย์ดังๆมาก็จะให้พี่น้องตัดสินใจได้ง่ายเนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี่ท่านไหนมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับตัวเลขของน้องฝนเนาะบ่ว่าจะเป็นเก้าเก้าเก้าแล้วหกสี่เจ็ด สี่เจ็ดห้าก็สร้างขอผู้ใดซื้อไปก็ขอให้ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะให้มีเงินมีค่ำกันทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นตุ๊กตาหน่อยกวนล่ะครับผมสิถามเอาเลขน้ำเพิ่นอยู่ครับผมเพิ่นว่าไปบอกเขาเจ้างวดก่อนอยู่อัน
เออ หนัว
อยู่อันโคราช
เออ หนัวอันนี้
แปดเก้านั่นเขาเต็มเต็มงวดนี้ก็ว่าบอกแล้วว่าสั่นเดี๋ยวสิถามให้น้องงวดนี้เนาะเอาสุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมแต่ก่อนจากกันคือเก่าพอเที่ยงได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วก็ว่าขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปใส่ขาดใส่ขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับน้องฝนขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา